ดูทุกคน ดูเยอะมากเลย เดี๋ยวให้ให้น้องเขามาเก็บจ้ะ ปัดหลายอีหลี แมงปัดปัดเอาไปปัดออก เป็นแมงโอ้เยอะอยู่ทุกคน เก็บเก็บเอา
ไม่เยอะหรอกเต็มกระแป๋งแล้ว
เต็มกระป๋องใหญ่
กระป๋องใหญ่ก็ไอ้กระป๋อง
ตกใจเห็นเห็ด
กระป๋องนั้นก็สิบลิตรนั่นน่ะ กระป๋องใหญ่น่ะ
วาง วางกระป๋องแล้วกระป๋องหายหากระป๋องไม่เจอ เดี๋ยวว่ากระป๋องหายไปไหน
วางอีกฝั่งหนึ่ง แสดงว่าอันนี้เขามาไม่ถึงฝั่งนี้เนาะ
มาไม่ถึง ออกคนละฟากมั้ง เดินไม่หมดหรอกป่าป่ามันใหญ่ เดินยังไงไหว
ไม่ได้เดินลัดหมด จะเริ่มแห้งแล้ว
เนี่ยมันไม่ค่อยสวยแล้วเนี่ย
อืม
มันแห้งแล้ว เป่าเป่าแล้วก็เอาไปให้น้องสาวกิน นะเอาไปให้พี่สาวกิน เป่าปุดปาดปุดปาดนะทุกคน
เดี๋ยวเอาไปต้องไปให้บี้มัน
<laughs> กิน
ตัดขา
ตัดขา <laughs> คนไม่ชอบเข้าป่าก็ต้องเจอตัดขาไปเลยโอ้ยเห็ดผึ้งหวานทุกคน เห็ดผึ้งหวานโอ้ย เก็บยังไง เอา ปาด นี่ยังเขียวอยู่เลยค่ะทุกคนไป อันนี้เอาไปเป็นขวัญตะกร้าก่อนจ้า นี่สวัสดีค่ะ เก็บเลย นี่ วันนี้เปลี่ยนตะกร้ามานะจ๊ะว้าว ฟีนโอ้โหใหญ่
Jag vill ha det.
ท้อทโมทโมแฮนด์นะ พาเด็กๆมาเดินป่าทุกคน อู้ ว้าว <laughs> ดู ปันนีตเหลือเกิน <laughs> ทออุบเต้นดู <laughs> เด็กเนาะทุกคนเนาะ โอ้สวย เย็ดจะฟิน ทอที่มาม่า ไว้มาม่า ไว้มาม่าเย็ดที่มาม่า ไปแล้วเอาไปให้แม่แล้วทุกคน พาเด็กๆมาด้วยนะวันนี้ก็จะเจียวจ้าวเสียงเด็กๆนะคะ พามาเก็บบ่อยจนเขารู้แล้วว่าเห็ดเหลืองเป็นยังไง มาวิ่งเล่นต้องฉีดยากันยุงให้เด็กด้วยนะคะ ถ้าพาเข้าป่านี่ห้ามลืมเด็ดขาดน้ำเนิ้ม เก็บยากมาก อืม ค่ะ อุ้ย ขาดเลยตรงกลาง อุ้ยมันโตตามหลังเราเลย อึ๊บ มีแต่ดอกอวบๆอ่อนๆนะจ๊ะ เหมือนใบไม้เหรอ <laughs> เด็กๆ ฮีหูฮีหู
บางทีเห็นเห็นใบไม้แต่จัก เห็ดเห็ดหรือใบไม้เนาะบางที
จะพาไปที่แบบ เยอะๆก็ต้องค่อยๆเดินไปนะจ๊ะ เสียงล้านๆค่ะทุกคน วันนี้มาแบบว่าไม่รีบไม่เร่งนะคะค่อยๆไปจ้ะ โอ้ค่ะ ค่ะสวยมาก <laughs> มาเก็บ เห็ดใกล้ๆบ้านล้านๆจ้ะ ดูค่ะ มีแต่แก่ๆเลยเห็ดผึ้งหวาน มันแห้ง เห็ดผึ้งหวาน เจอหลายดอกอยู่ค่ะแต่ว่า มันแก่ โอ้ทุกคนตอนนี้เก็บยากยาก ทำไมเรามาเจอแต่ เออ ป่าสนมันเตี้ยเนาะ ลองเข้ามาดูว่ามีเห็ดไหมก็พอมีให้เก็บอยู่นะจ๊ะ โอ้โห เห็ดผึ้งหวาน โอ้ เก็บได้จริงๆก็คือสองดอกนะคะทุกคน นี่เลยงาม บาด หลาม หลามตัวเล็กวิ่งตามหลังมาทุกคน แต่ไม่ได้เอาเข้ากล้องให้เนาะ ได้ยินแต่เสียง เออมามาพลอกกระสวาม ก็บอกว่าเมื่อไหร่มามาเขาจะมา <laughs> Springa tillbaka och kolla var hon är. Kolla. พากันนั่งเก็บเห็ดข้างๆทางทุกคนเพราะมีเด็กมาด้วย อยู่บ้านเซ็งๆก็พากันมา ชวนกันมา อึบ กระดึบกระดึบ Vill du springa och kolla var mamma är då? เอ้ย นี่อยู่บนนี้ นี่ อยู่ตรงนี้ แฮร์ ตะเกียกตะกายขึ้นมา
ขึ้นเขาเนี่ยนะ
ไม่ต้องขึ้นมาหรอกเดินตรงไปเลย ครับผม โอ้โห นี่เยอะอยู่ค่ะ อยู่ตรง อยู่ตรงตีนเขา อึบโอ้โห ลงเขาลงเขา โอ้ยทุกคนดู เห็ดมันเพิ่งออกเล็กๆเอง ตรงเนี้ย เด็กโตเขาก็อยู่บ้านกันเด็กเล็กก็ จะตามแม่หน่อย ไปค่ะ
มันกวนตีนหนูไหนเนี่ย
<laughs>
มันกวนตีนเฉยๆสิ
คอมดอ
ปีนเขาเก็บปั้นเนาะ
เออ ได้เหรอเนี่ย
คือสิได้ปวดขาแล้วบ้าง
<laughs> นี่แหละเก็บ
จอยพามา
เก็บเห็ดของแท้แฮดแฮดแฮดฮิตรถฮิตรถนี่ทุกคนดู เยอะมากเลยเดี๋ยวให้น้องเขาเก็บ
อะไร
นี่ นี่ เยอะมากเลยนะ นี่เดี๋ยวให้น้องเขาเก็บริมริมทาง มีลูกน้อยมาด้วย นู่นทิศตะแดบตานู่นแดบตา นู่นเห็นเหลืองๆไหมคะทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันจ้า
โอ้ยอันฝั่งโน้นมันใบไม้แล้วมัน
นี่ นี่ค่ะทุกคน
เสียงนกเหรอ
เสียง เสียงลูกกวางเปล่า
Kakarot.
เสียงลูกกวางหรือเปล่า เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงนู้น
หนูนึกว่าเหมือนเสียงคนเป่านกหวีด
เสียงนก Fästing. Nej, fästing kommer inte nu. De har ju sprayat. นี่ค่ะมาแล้วน้องแนงน้องแนงนี่ สองคนข้างหลังด้วยนู่นข้างหลัง เดี๋ยวบอกก็ไม่อยากเดี๋ยว Ja, du trampar på svamp snart där.
Wait.
Jo. เว้เขาบอก
Plocka inte du så.
<laughs> ทั้งทั้งภาษาไทยอังกฤษเอ่อสวีเดนปนกันหมดเลยทุกคน อังกฤษได้จากไหน เอาแล้วทำไมน้องถอดอันนั้นออกจากคอล่ะ ใครถอดให้ ถอดปลอกคอทุกคน อุ้ยแตก
Hell.
Plocka svamp. Plocka svamp เนี่ย เด็กนะวิ่งเล่นทุกคน มาวิ่งเล่นในป่า กว้างดี
Jag kommer trampa på
เสร็จแล้วก็จับอาบน้ำเลยนะทุกคนเด็กๆอ่ะ
Trampa på.
ไปไปอาบน้ำสระหัว ไปดูเหยียบ ระวังมัน
อุ้ยนี่ เห็ดผึ้ง
ปวดขา
เห็ดผึ้งหวานจะออกแล้วนะ นี่พาคนไม่ได้ปีนเขา
มันจะล่วงล่ำไร
เก็บนะทุกคนทุลักทุเล โอ้ทุลักทุเลดู มีแต่เห็ด
ดู สวยๆ
สวย เอาทางนู้นเป็นไรอะ เก็บฟินเลยนะทางนู้นน่ะ
โอ้ยไม่เคยปีนเขาเก็บขนาดนี้ด้วย
<laughs> ฟิชิกติ๊ก นู่นดูทางนู้นนะเก็บจังเลยนั่น
เจ๊แสดงว่าไปตรง
ไปนู่นเลย แล้วใกล้มือทำไมไม่เก็บหนูจะเอื้อมมาทำไม
มันจะเอาไอ้ฟินฟิน
หืม จะเอื้อมมาเก็บที่สวยๆเขาบอก อันใกล้ๆไม่ค่อยสวยไม่เอา
Stående
นู่นแล้วมาเก็บไปให้พี่ชายเขา เออเอา
Last time I really palm.
แต่หญ้าแห้งๆอย่างนี้อ๋อเก็บสนุกอยู่
เห็ดป่านี้มันดี ว่าเด็ดเหรอ
Vad snigel på mig?
<laughs> ตัวเองตัวตั้งใหญ่ กรีดกราด
Alltså mamma kan inte.
ดูสเตอร์ไรอันนะ
เอง ตัวโตกว่าฉันอีก
อื
Nej, jag egen.
ม
เนี่ยละสกูเก็ตออกกับบอละเอง
หยอกเด็กหยอกเด็กบอกว่าให้เก็บไปนะ
อ่า
เดี๋ยวถ้าใครไม่ช่วยเก็บไม่ให้กินไอศครีมเด้อทุกคน <laughs> ให้ช่วยเก็บโอ้ย โอ้ย ตก ตกกลับคืน อุ้ยลืมเอาขาเห็ดมาโรยทุกคน เดี๋ยวนี้คนไทยเก็บเห็ดขายเยอะนะคะทุกคน เยอะมากเลยค่ะ กระทาก ทากทุกคนทากทุกคน เด็กๆเอาไป จะให้เขาไปลงไปที่เชิงเขาแล้ว จะได้ไม่สูง เห็นแต่อย่างนั้นนะวิ่งกันเก่งเหลือเกิน วิ่งไม่ย่อท้อเลยจ้ะ แต่ป่าเด็กเขาวิ่งได้ค่ะทุกคนอย่างเงี้ย คอยเตือนเขาหน่อย วิ่งเล่นกัน นะคะ เห็นไหมคะทุกคนทำไมเจ๊ไม่เห็นเลยจ้ะ วันนี้เจอ พี่คนไทยเยอะเลยค่ะทุกคน อยู่ในป่า <laughs> ได้ยินเสียงด้วย ซ้ายขวาเราเลยจ้ะ อุ้ยดูทุกคนแห้งหมดเลยอะ่ะ ดูค่ะแห้ง ฝนตกก็ตกไม่ถึงนะคะที่เนี่ย ต้องตกแรงจริงๆนะคะถึงจะถึงป่ามันลึก เดินมากันเรื่อยๆเลยค่ะ วันนี้เก็บนิดหน่อยพอ ให้น้องมันเก็บไป เดินหากันจ้ะ มันแห้งแล้วทุกคนเอ้ย ฝนไม่ตก ไม่กี่วันเอง แล้วก็มันร้อนแรงเนาะ แห้งหมดเลย เอาไปตาก เอาไปตากจ้า เยอะอยู่ เจอเห็ดเยอะแล้วลืมธงลืมถังกันหมดเลย ถังถังกระเด็นหมดเลยทุกคนเลย หาหาถังไม่เจอเลย <laughs> เก็บไปแล้ว ไม่ทันแล้วจ้ะ <laughs> เก็บไปแล้วไม่ทันแล้วทุกคน น้องเขาจะถ่ายวิดีโอไป นะ ไม่ทันเจ้แล้ว นึกว่าไม่ถ่ายเนาะก็เลยเก็บหมดเลย ดูว่างามแท้นั่น งามมีแต่งามงามมีแต่ดอกงามงามจ้ะ โอ้ย ข้างล่างมีอีกไหมทำไมไม่เก็บข้างหน้า ไปหาทำไมข้าง ไปหาทำไมข้างล่าง เก็บข้างหน้าตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปหาข้างหน้า ได้ยินเสียงหมามา ถ้าเขาเอาหมามาเขาต้องแบบ เขาต้องจูงนะคะทุกคน เพราะบางทีหมามัน ไม่รู้จัก
โอ้
เราอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันมางับเราเอา
มัน มันจะไม่กัดเราเหรอ
<laughs> เก็บไป มาเอากระแป้งมา
เอา
กระแป้งมาใส่ทางนี้ก่อน
เจ๊ เห็นไหมเนี่ย
เห็นเห็ด
นี่นี่นี่อุ่นด้วยเด่น
เนี่ยทุกคน
อุ้ยสวยมาก
เก็บไปให้คนที่เขาไม่ได้เข้าป่า
เจ๊เจ๊ดูสินี่
ไปนั่งตัด
นี่นี่น่ะมันอยู่ข้างล่างนี่นี่อุ่นด้วยเด่น
สวยไหม
หมดไหม
สวย
สวยอืม
สวยงาม โอ้โหค่ะ ค่ะค่ะ สวยมากนู่นให้เขาตัดตัด
หนูกินหนูก็จะกินอย่างนี้ดอกใหญ่ๆหนูก็จะให้เขา
เก็บ
<laughs> หนูไม่ชอบกินดอกใหญ่
<laughs> ดอกใหญ่ให้คนอื่นกิน
ดอกสวยๆให้คนอื่น เรากินดอกเล็กๆ
ที่แช่แข็งแล้วก็มี แต่ว่า ถ้าเก็บสดได้เราก็อยากจะเก็บสดเนาะ
แช่แข็งมีแต่ว่าทำกินแล้วมันไม่อร่อยเหมือนสดแบบนี้ไง
เรียบเรียงสวยๆ อืม
ก็เลยว่าเออแช่แข็งก็เอาไว้ก่อน
เอาไว้ยำไว้ยามจำเป็น ยำโหย
แช่แข็งเอาไว้ก่อนเซิร์นอย่าเล่น
ยำหน้าหนาว
ไม่พูดถึงถ้ายำไว้ใส่ยำใส่
อืมต้องเอา
เล็กๆอย่างเงี้ยอร่อยกรุบๆหนูว่า
ดูค่ะ ดูค่ะเห็ดในกระป๋องสวยมาก
นี่ โอ้ อุ้ยอุ้ย
Mamma, kan du skynda dig och börja bajsa?
เนี่ย โอ้ <laughs> โอ้สีสวยมากเลยเนาะ
อืม
สีส้ม
กูนเขาถึงบอกว่ากูนไง
อืม ทองในป่าทุกคน
ใช่
สีสวยมาก
อันนี้มันไม่เจอแดดนะเจอแต่อันนี้
เขาน่าจะได้น้ำแถวๆเนี้ยเนาะ
เจอแดดดีๆก็สีก็ออกเหลืองๆหน่อยอีฉันนี่เก่ง
ซีดซีด
ฉันนี่เก่ง
ซีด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 เซียวเซียว
ฉันเองนะแล้ว
ส่วนเราก็มาเก็บตรงนี้เอา นั่งพักไปด้วยเก็บเห็ดไปด้วยทุกคน
La la.
กำลังจะหาทางกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนจ๋า สำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ขอตัว ลาไปก่อนเด้อ เจอกันใหม่คลิปต่อไปจ้ะเมื่อไหร่จะได้เข้าป่าอีกเนาะ น้องคงเข็ดเข็ดอีกนานอ่ะเพราะว่าเจ๊พาเข้าป่า ไกลเลย
สงสัยมันไม่ใหม่นะ
<laughs> มาอยู่ดิ
สงสัยมันไม่ใหม่อีก
เดี๋ยวจะมาเก็บเห็ดผึ้งหวานกันเนาะ โอเคเลยจ้ะ
ผึ้งหวานน่าจะเดือนเดือนหน้า
ไปแล้วจ้าอย่าลืม กดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์
ที่เราจะออก
ให้ด้วยนะจ๊ะ น่าจะออกเดือนหน้าแหละ
โอ้ยฉันเป็นได้แล้วฮะ
ตอนนี้ก็เริ่มออกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มออกเยอะแล้ว เห็ดผึ้งหวาน แต่ว่าดอกยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะคะอู้ นะคะ
ในป่ามันก็มีแล้ว
สวยมาก เดี๋ยวเอามอสออกก่อน ไปแล้วจ้าวันนี้ก็ได้นิดหน่อย นี่แบ่งๆกันไปทุกคน ไปแล้วเราหาทางกลับบ้านแล้วจ้าสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ สรุปแล้วเอามาเทใส่ถัง ได้ทั้งใยนะคะแล้วก็ได้ถังกระปุกลูกกระแป๊กเล็กนะคะไปนะคะได้ถังใหญ่มากเลย มีแต่ดอกงามๆนะคะมีแต่ดอกสวยจ้า นี่ โอ้ยเหนื่อยที่จะมาทำความสะอาดเด้ทุกคนแต่ก็สนุกมากเหมือนกันค่ะวันนี้